มาอยู่ในคอนเสิร์ตของน้องๆทั้งสามคน
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้ว
อาจารย์อาจารย์ อันนี้จริงหรือเล่น
ฮะ
อันนี้จริงหรือเล่น
ไม่ก็เรารับธรรมดา
รับธรรมดา
กูกูไม่
โอ้โหใครโทรเรียกควานช้างมาหน่อยดิ
คือ อันนี้อันนี้ซีเรียสว่าจริงๆสิ่งสำคัญว่า
ครับ
สามคนนี้จัดคอนเสิร์ตขึ้นมา ในวันที่ประมาณสิบห้าปีที่แล้วอ่ะ สามคนนี้คือดาวเจิดจรัสของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy พวกเรา
ครับ
แล้วก็วันที่เรารู้ว่าเขารวมตัวกันอ่ะทุกคนในแกรมมี่ตื่นเต้นหมด แล้วก็วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าป้ายไฟจะเป็นอันไหนเป็นอะไรแบบไหนผมเชื่อว่าทุกคนมาเพื่อดู Peck Aof Ice ใช่ไหมครับ
สุดยอดแล้วก็ในฐานะเพื่อนถือว่าเราอายุรุ่นราวคราวเดียวกันผมอาจจะเข้ามาหลังพี่ป๊อปเข้ามาหลังสามคนนี้แต่ว่า วันที่ Peck Aof Ice ตอนนั้นดังมากๆผมก็ไปดูคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกว่าโหสามคนนี้แม่งคือ แบบถ้าย้อนไปในสิบห้าปีที่แล้วนี่คือตัวท็อปของวงการร้องดีเต้นดีแล้วก็เก่งสุดๆวันนี้ยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็บอกกับตัวเองเลยว่าถ้าสามคนนี้มีคอนเสิร์ตถ้าไม่ได้ขึ้นมาเยือนวันนี้ก็จะต้องมาเชียร์แน่นอนครับยินดีกับเพื่อนๆสามคนด้วย
ส่งเสียงให้บอยแบนด์ในใจพวกเรานะครับ Peck Aof Ice
เดี๋ยวฝากเวทีไว้กับพี่ป๊อปกับโอ๊ตแล้วกันนะฮะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
ได้จ้า
ไวๆนะ
จ้า พูดพูดกันไปก่อนนะจ๊ะ